ไม่กดไม่ได้อ่ะ
จะไปรู้ไหมสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะเรามาอยู่กับเกม Resident Evil 6 นะ frame rate ตกอีกแล้วเมื่อกี้ frame rate ยังเป็น100อยู่เลย
กูไม่เกี่ยว
เป็นเหี้ยอะไรนี้
กูไม่เกี่ยว หมดอะไรอ่ะได้หมดอะไร
Mercenary เพราะยังขี้เกียจ cast เนื้อเรื่อง
ในเรื่องเขาก็แฮชจบกันไปนานแล้วนะ
นะฮะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกทำที่ใจอยากอะค่ะ
เอาที่ใจอยากกูอยากเล่นเกมนี้เอาอะไร
<laughs> มาเล่นกันเล่นกัน
เอ๊ะ
ไม่ได้หรอกโอ้ยเชี่ยต้องชวนเพื่อนเล่นเกมออกกล้อง โอ้ตบโอ้ยเชี่ยนี่ก็เลิกตบกูได้ แต่เสียงโต๊ดมันก้องๆเนาะ
เหรอ
ในไมค์ในเกม
ถ้าตกลงในไหนกันแน่
ในคลิป
ในคลิปอ๋อ กูค่อนข้างพูดห่างๆจากตัวคอมไง
มักจะเปิดลำโพงแคสเนี่ย
เออ มักจะเปิดลำโพงแคสแต่ก็ มีหลายครั้งที่ใส่หูฟังเพราะว่าเย้ย
เพราะว่าเยอะใช่
เออ
<laughs> เอาดีๆดีวะอย่าอื้ออกับกูดีวะ
ตกไม่โดนไอ้เหี้ย โอ้ย โอเคเคลียร์ตัวปัญหาละเมื่อกี้ว่าไงนะ
อย่าอื้ออกับกูสิวะ
เออเรื่องอะไรลืมไปละ
<laughs> เรื่องเหยไงเพราะว่าเหยอ่ะ
ก่อนหน้านั้นได้ไหม
บางครั้งก็ใส่หูฟังเพราะว่าแล้วมันก็เย้ยโอ้ยเฮีย
อ๋อบางครั้งก็ใส่หูฟังเพราะว่าบางทีมันก็ก้องเกินไปจนฟังเสียงเกมไม่รู้เรื่องอ่ะ อย่าง Castlevania
อย่างงี้เอง ไอ้เฮีย อือหือปุง แมงมุมกระเด็นเลยพี่น้อง ไรเดอร์คิกคุณย่าสอนไว้ว่า โหยเฮีย มันไงล่ะพุ่งขึ้นมาฟันหักไหมล่ะมึง เดี๋ยวฟันจะเป็นสภาพเหมือนฟันเฮียปีเตอร์
ฮะ
ไอปีเตอร์จมูกโตอ่ะฟันแม่ง
อ๋อ
อย่างกับเขี้ยว <laughs> ถามไงสปอนเซอร์ไม่ได้ให้โทรศัพท์มา ไม่ได้บุกโตจังอะ
เขาเรียกว่าแม่ แม่หรือพ่อไม่รู้ให้ดังมาเยอะ
เออ ให้ดังหรือว่าให้เนื้อสันมา
ใหญ่เหลือเกินเนี่ย
มาเป็นก้อนเลย ไม่ได้หมูกโตยังอ่ะ ไม่ต้นมุกโด่งยังอ่ะ
พอให้มาเยอะ
ทำไม ทำไมต้นหมูกโดยังอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs>
รู้สึกไอ้กริยาเมื่อกี้มันจะไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับโด
กระถุงครับปรับ ได้อะไรวะ อะไรไอซ์ลิงมันคือแหวนน้ำแข็ง หรือลิงน้ำแข็ง
แหวนน้ำแข็งก็ถูกแล้ว
เอาเหรอ
จะไปแปลลิงทำไมเรา
<laughs> เปิดถุงได้ลิงน้ำแข็งมานะฮะกระโดดแบบยกเยกยกเยกออกมาเลยนะ อ่ะ นะ วิชาอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ต้องวางแผนเลยเนี่ยต้องหาวิชาอะไรมานู่นนั่นเลย ต้องดูถึงใต้เตียงกรุงด้วยนะ
อ่า
ยาอยู่ไหนหมดวะ
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรกูแค่บ่นว่ายาแม่งหายไปไหนหมด ต้นไม้ไม่มีสักต้น พวกมึงนี่ไม่คิดจะลดภาวะโลกร้อนกันไหนอ่ะ
กัญชาเยียวยาจิตใจ
เยียวยาร่างกายด้วยนะเกมนี้
เออ
จะต้องมาสกัดเป็นเม็ดก่อนสกัดเป็นฮอนก่อน
อืม คอนและกัญชา
ฮอนคูฮอนคู เอ้ยสีเขียวมันต้องซูเตอร์ดิใช่ไหม
เออเอ้ย shooter สีเหลือง
เอาแล้วสีเขียวชื่ออะไรวะ
อืม
เลมอน
เลมอนเลมอน
เลมอนหอมละมุน
เลมอนหอมละมุนกินทีแล้วมันรู้สึกเหมือนบินได้
เอาเฮียลืม reload
เขาไปบียอนโรดเอง
รู้สึกมันจอสั่นๆหรือเปล่า ทางออกมันอยู่ไหนวะ
เอจิ นิโคลัสใครคือนิโคลัสเคจวะ
นิโคลัสเคจเหรอ เป็นผู้เล่นหนังดังคนหนึ่งเลยนะเว้ยรู้สึกเขาจะเคยรับบทเป็นอะไร โกสไรเดอร์
อ๋อไอ้ที่นั่นน่ะเหรอ
เออ
ก็รู้สึกนิโคลัสเคจเคยจะได้รับบทจะเป็นไอรอนแมนกูว่าหน้าที่นั่นไม่เข้า
ใช่
หัวโตเกินไปโทนี่อ่ะดีแล้ว
โรเบิร์ตดาวนี่ ดีแล้ว
อืม ดีแล้วนะฮะ
เขาชื่อโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
อืม โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ผู้เป็นเชอร์ล็อกโฮม
และเป็นไอรอนแมนในเวลาเดียวกันผมคือไอรอนแมน
นะฮะ สักพักหนึ่งก็แบบเชอร์ล็อกโฮมแม่งไขคดีเป็น <laughs> ใส่ชุดเกราะบิน
คนร้ายคนนี้เอาเรื่อง
อืม
คุ้มครองฉันแป๊บคุ้มครองฉันแป๊บนึงวัตสันฉันขอไปเอาชุดเกราะก่อนฮะอะไรนะ
จาวิส <laughs>
แล้วก็บินมาปุ้งไง
ไม่ใช่เว้ยมันต้องแบบมาร์ค42
มาที่สองมาเลยลูกพ่อ
อืม มันจะมาได้3 2 1เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
3 2 1ทำไมไม่มาวะ3 2
ไอ้เหี้ย อย่างนั้นนั่นรุ่น Limited Edition
เป็นนาฬิกาที่น่ารักมาก
มีการดิจิตอลฟุ้งฟิง เพราะดิจิตอลมัน ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีรอบเกินไปท่านนาฬิกาเข็มอ่ะมันจะไม่ตรงวิ
ฮะ
ไปทำอะไรอยู่ที่เมืองเซนต์เฮเว่น
กูชอบตอนที่มาร์ค42มันเอาไปช่วยคนแล้วช่วยคนตกเครื่องบินอ่ะ
อืมแล้วก็โดนรถชน
ใช่ อย่างเท่โดนรถชนเละเลย
ปง เออ ถ้ามีโทนี่อยู่ข้างในก็จะกระเด็นเฉย
แต่อันนี้ก็จ่าย
ๆอืม อย่างกับไอ้นั่นอยู่อย่างกับใช้อุปกรณ์ฟูลได
เฮ้ย
นี่สิไปด่านอะไรวะเนี่ยด่าน Temple ชื่อด่านว่า Sleeper Temple คืออะไรวัดที่หลับไหลอ่ะ
Temple แปลว่าวิหารก็ได้นะ
อืมวิหารที่หลับ
วิหาร เอาไอ้เท่ก็อย่างนั้นนะถ้าแปลตรงตัวก็วิหารกำลังหลับ
วิหาร
น่ารักฟุ้งฟิ้งเลย ไอ้เหี้ยไม่ได้จะลงท่อ
ฟุ้งฟริ้ง วิหารกำลังหลับ Sleeper Temple
น่ารักเลย
อืม มันคือสายอันนั้นเว้ยพายุที่กำลังหลับ
อันนั้นมันเต็มเปส
อืม
ยังดีกูตามทัน
มันไม่ก็เป็นกูที่กำลังหลับ
จ้ะ
เพื่อ MP นะฮะ
นะฮะ
มัลติเพย์ เอา MP
ง่ายดิ
จริงๆมันคือ mana point
เออแต่ก่อนกูเรียก MP ว่า Magic Point นะเว้ย
อ๋อ
เพราะว่าในเกม God of War มันใช้ MP คำว่า MP ใช่
อืม
แล้ว Kratos MP คือมันใช้เวทกูก็เลยแบบ Magic Point เหรอวะ
อืม มันคือ mana point
เออ
เรียกใหม่มัลติเพย์เว้ย
Multiplay
เออ แล้ว HP จะเป็นอะไรเพย์
Hentai Play ว้าว ไททันบุกไททันบุก
แม่งเลย <laughs> เป็นตัวละครที่ใช้สายฟ้า เป็น skill แต่โดนฟ้าช็อตแอกแอก มึงไม่ใช่โวลนะไอสัตว์ วิ่งวิ่งอยู่โวลโดนไฟดูด
ผมนี่หลบขึ้นตึกเลยครับ
Defense 30% ชิเมื่อกี้มัน
เอ้ยกดผิดปุ่ม
ชิว
เออ
กินไก่แล้วเพิ่มเลือดด้วยไหมอย่างนี้แบบทหารเวลาไปรบอย่างเงี้ยพวกชายแดนภาคใต้โดนยิงก็ปึ้งเอื้อ
แดก แดกไก่
หาเหนียวไก่
<laughs>
ตามหาเหนียวไก่เพิ่มเลือด
เออ
กินไก่เพิ่มเลือด 50%
โอ้โห ไอ้เฮียยักษ์ตายทีผมนี่ frame rate ตกเลยครับ
ไม่ก็พกอันนี้ไปโต๊ะฮอนเลมอน
เลมอน
ฮอนสีเขียว โดนยิงก็แดกฮอน
อืม
ติดเชื้อจากผีก็แดกฮอน เออใช่ตอนเราบอกว่านอนมากๆทำให้ปวดหัวนะเว้ย
ก็จริง
พอนอนมากๆพอลุกขึ้นมามันจะปวดตา
อืม
เป็นการพักผ่อนที่มากเกินไป
จะ
ก็แต่อัดอยู่เหรอ
เอออาจจะใช่ แหมมีช่วงสาระแถมท้ายด้วยไว้เจอกันใหม่ครับ
のその体獲物を。